แล้วก็จะมาพูดถึงเหรียญเหรียญนี้นะครับเหลือแค่เหรียญเดียวนะครับอยู่กับผมนะ ซึ่งผมก็ <coughs> เก็บไว้นานนะครับตั้งแต่ออกมาเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผม เช่าบูชามานะครับตอนที่ยังเป็นซีลเดิมนะครับ คือเหรียญบารมีสิริจันโท นะครับแล้วก็เปิดออกมาเป็นเลขนะครับเกือบเรียงนะครับเป็นสอง สาม สี่ หกนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญเอกลักษณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แกะได้เหมือนหลวงปู่นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ ตอนแรกออกมาในราคาสองร้อย สามร้อยนะครับตอนที่จองกันแรกๆนะครับพอมาช่วงหลังๆเนี่ยผ่านได้ปีเดียว ขึ้นมาพันหนึ่งนะครับจนเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณพันห้า พันหก หรือว่า สองพัน นะครับถ้าเหรียญที่มีความสวยนะครับ แล้วผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าอนาคตเนี่ยวัตถุมงคล เหรียญบารมีสิริจันโทเนี่ยจะราคาไปไกลกว่านี้อีก มากมายหลายเท่านะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะเหรียญเนี่ยมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ เหรียญรูปไข่เนี่ยเป็นเหรียญ รูปทรงคลาสสิกนะครับซึ่งผมเนี่ยมีความชอบส่วนตัวนะครับเป็นเหรียญง่ายๆเรียบง่ายนะครับเวลาเข้ากรอบเนี่ยจะเข้าสนิทมาก กระทัดรัดสวยงามนะครับเวลาเลี่ยมกรอบจะขึ้นมากๆนะครับยิ่งเป็นเนื้อทองแดงทองแดงลมดำลมมันปูนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็พิธีการจัดสร้างเนี่ยก็ยิ่งใหญ่นะครับพิธีปลุกเสก มีการนำเอา แผ่นโลหะนะครับไปให้เกจิเนี่ยทั่วประเทศนะครับจาน อักขระนะครับก่อนที่จะนำมาหลอม การออกแบบแม่พิมพ์นะครับการแกะเนี่ยได้อาจารย์ประหยัดละอสกุลนะครับ หรืออาจารย์ออสมือเทวดาเป็นคนแกะให้นะครับซึ่งท่านจะมี การฝีมือการแกะที่เป็นเอกลักษณ์มากนะเป็นการแกะสดนะครับแล้วก็แกะได้สมจริงนะครับจะสังเกตได้นะครับ เห็นไหมครับเห็นแววตาของหลวงปู่ไหมรอยยิ้มนะครับ กล้ามเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งริ้วจีวรเนี่ยมีความสมจริงนะครับ นี่ครับ ถ้าเห็นเหรียญรุ่นนี้แล้วเนี่ยคิดถึงเหรียญดังๆนะครับเหรียญที่เป็นอมตะในอดีตเนี่ยอย่างเหรียญ หลวงพ่อทบวัดชนแดนเหรียญรุ่นทูลเกล้านะครับ จะมีความคล้ายคลึงกันเห็นไหมครับลักษณะการแกะ อย่างเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญเมตตาเหรียญ ปฏิหาร อี โอ ดี นะครับเหรียญสร้างบารมีนะครับ จะเห็นได้ว่าฝีมือการแกะเนี่ยจะมีความลักษณะคล้ายคลึงกัน ฟอนต์ตัวหนังสือข้างล่างเนี่ยเป็น หลวงปู่มหาศิลานะครับสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์มีความอ่อนช้อย โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยเป็นยันเก้ายอดนะครับ ซึ่งยันเก้ายอดก็ถือว่าเป็นยันครูนะครับ ซึ่งความหมายนี่ดีมากๆนะครับสำหรับยันเก้ายอด บริเวณข้างๆยันเก้ายอดก็จะมีเถาะ นะครับเป็นยันเถาะนะครับ มีความสวยงามนะครับมีลายเซ็นหลวงปู่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บนะครับถ้าใครนะครับต้องการเก็บแบบยาวๆเนี่ยแนะนำรุ่นนี้เลยครับราคาไม่มีตกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญจิ๋ว กระทัดรัดนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่นะครับ เม็ดยาเลื่อนยศนะครับสำหรับใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ คุณสุภาพสตรีนะครับบุตรธิดานะครับคุณภรรยานะครับ เหมาะมากนะครับที่จะพก เหรียญเม็ดยารุ่นเลื่อนยศนะครับ สามารถนำไปทำหัวแหวนได้นะครับ เลี่ยมกรอบทองคำนะครับ ได้ นะครับราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่แค่ประมาณ สองสาม พันก็ได้แล้วครับกรอบทองนะครับ เป็นเหรียญเล็กๆนะครับเล็กมากนะครับถ้าเทียบกับไม้จิ้มฟันนะครับดูนะ เล็กไหมครับเทียบกับเหรียญบาทนะครับ ดูนะครับ ถึงจะเล็กนะครับแต่การแกะแม่พิมพ์เนี่ยแกะได้เหมือนหลวงปู่มากนะครับมองดูเนี่ย เห็นองค์หลวงปู่เนี่ยในลักษณะอมยิ้มนะครับสายตานะครับสีหน้าของท่านเนี่ยมีเมตตามากนะครับ บริเวณสังฆาติตรงนี้นะครับแกะคำว่าเลื่อนยศ ด้านหลังมีอักขระตัวธรรมอีสานตัวอุหนึ่งตัว นะครับ ขอบเนี่ยจะ หลุดนิดนึงนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับขอบจะหลุดนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเล็กนะครับเป็นธรรมดานะครับกระบวนการจัดสร้างก็เลย มีผิดพลาดกันบ้างนะครับเพราะว่าขนาดเหรียญนี่เล็ก แล้วก็มีการแกะนะครับเป็นหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ เดี๋ยวจะเอากล้องมาส่องให้ชมนะ กล้องก็ไม่เห็นนะครับโทรศัพท์ไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ไม่เห็นนะครับ เท่าที่ผมเคยส่องนะครับจำได้จะเขียนว่าหลวงปู่พระมหาศิลานะครับอายุ ครบเจ็ดสิบห้าปีนะครับ มีความสวยงามนะครับเหรียญเม็ดยาเนี่ยผมก็ยังมีแบ่งปันนะครับมีประมาณ สิบถึงยี่สิบ เม็ดนะครับ สิบถึงยี่สิบ เหรียญเลย นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ วัตถุมงคลนะครับรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างรุ่นเก่าๆที่ผมก็ยังมีนะครับยังพอมีแบ่งปันนะครับยังมีตกค้างอยู่บ้างนะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยได้ นำไปปล่อยนำไปให้เช่าบูชาสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็มีแต่เก็บเก็บไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็น เหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ยืนนะครับครึ่งองค์นะครับแกมีความสวยงาม ออกปี หกสี่นะครับด้านหลังนี่เป็น ยันองคต นะครับมีความคล้ายคลึงกับหนุมานนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นหนุมานแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้นี่เป็นองคตนะครับ องคตนี่จะเด่นทางด้านการเจรจาพาทีนะครับมีความเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบ ขึ้นชื่อว่าใครบูชาองคตเนี่ยจะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิชาหนึ่งนะครับขององค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับที่ ท่านบันทึกไว้ในแผ่นยันนะครับรวมสรรพวิชาของท่านนะครับก็คือจะมียันองคตนะครับ มีความสวยงามนะครับผมก็ยังพอมีให้บูชานะครับมีหลายเนื้อมีสองเนื้อนะครับมีเนื้อทองฝาบาทแล้วก็ ทองแดงรมดำนะครับ มีความสวยงามนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งรุ่นนะครับที่ออกเมื่อปีที่แล้วเช่นกันนะครับเป็น เหรียญเทวาพิทักษ์นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับแล้วก็อยากบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งเขาเชื่อว่านะครับถ้าบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเป็นบุคคลผู้มีทรัพย์สมบัติมากนะครับมีทรัพย์สิน นะครับมีโภคทรัพย์ร่ำรวยนะครับเนื่องจากว่า ท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านเป็นหนึ่งใน สี่ของท้าวจตุโลกบาลนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ร่ำรวยแล้วก็เป็นเทพที่ร่ำรวยเป็น เจ้าของสวรรค์ชั้นจาตุมนะครับ นะครับ มีทรัพย์สมบัติมากนะครับ ลักษณะการออกแบบเนี่ย ถ้าใครนะครับชอบนิยมชมชอบการเก็บ วัตถุมงคลนะครับจะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันกับเหรียญโล่ของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโคสิตารามนะครับ นี่ครับ เทียบกันนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ มีความสวยงามนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับรุ่นนี้ก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับเหลือประมาณ สามสี่ เหรียญนะครับ ให้ชมนะครับ ส่วนเหรียญเมตตานะครับก็จะมีคนทักมาถามผมเรื่อยๆนะครับก็ยังมีแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญเมตตานะครับ แต่ตอนนี้ ตัวอย่างเหรียญเมตตา เหรียญเมตตาก็ยังเหลือนะครับ